ผมนะครับนายมงคลสินสืบเชื้อครับ จบชั้นประถมนั้นก็คือโรงเรียนวัดนิมมานนรดีนะครับบางแค จบระดับชั้นป เจ็ด สมัยก่อนนี้ประถมนั้นเรียนเจ็ดปีนะครับแล้วก็ต่อมัธยม นะครับมศหนึ่งถึงมศห้านะครับสมัยก่อนมัธยมก็เรียนห้าปีจากโรงเรียนวัดลังบัวนะครับต่อไปสถาบันพละศึกษาสถาบันแรกก็คือสถาบันพละศึกษาสมุทรสาครนะครับต่อสถาบันที่สองก็คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิทยาเขตประสานมิตรครับการศึกษาจบขั้นนั้นก่อนที่จะบรรจุเข้าเป็นราชการครับ เหตุผลที่เลือกสอนอย่างนี้แต่เดิมนั้นบรรจุอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับนะเสร็จแล้วพอครบ การย้ายประมาณห้าปีนะครับก็เขียนย้ายกลับกรุงเทพเหตุผลในการย้ายก็คือย้ายเพื่อสะดวกในการมาปฏิบัติราชการโดยที่ผมนั้นเป็นคนกรุงเทพถ้าอยู่ต่างจังหวัดนั้นต้องเดินทางไปและกลับ ต้องใช้เวลานาน นะครับอันนี้ทางเมื่อก่อนนี้นะครับผู้ที่จะมี หน้าที่ในการบรรจุแต่งตั้งย้ายข้าราชการครูก็คือกรมสามัญศึกษา พอผมเขียนขอย้ายโดยให้เหตุผลว่าขออนุญาตกลับภูมิลำเนาเพื่อสะดวกในการปฏิบัติราชการ นะครับเขาก็เลยจัดชื่อส่งมาลงที่โรงเรียนแจงร้อนวิทยานะครับก็นับว่าใกล้บ้านดีมากเพราะบ้านผมอยู่ฝั่งธนนะครับเดินทางสะดวก ก็นอกเหนือจากการสอนในรายวิชาสุขศึกษา พละศึกษานะครับกิจกรรมลูกเสือกิจกรรม เอ ซี และ ไอ เอส นะครับก็จะมีหน้าที่อีกก็คือหนึ่งเป็นหัวหน้าระดับชั้นม สองนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาครับ กิจกรรมยามว่างนั้นส่วนใหญ่ก็คือจะใช้เวลาเกี่ยวกับการที่จะ ทำใบงาน นะครับทำแบบฝึกหัดของรายวิชาสุขศึกษาบ้างกีฬาบ้างโดยการดูจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มาทำส่วนการพักผ่อนสายตานิดนึงก็จะไปหลังห้องพละนะครับรดน้ำต้นไม้บ้างให้อาหารปลาบ้างนะครับที่อยู่ในอ่างปลาหลังห้องพละครับความประทับใจถ้าเกิดจะพูดถึงที่โรงเรียนแจงร้อนวิทยาครับหนึ่งนะครับประทับใจกับนักเรียนครับนักเรียนที่นี่น่ารักมาก นะครับพบปะครูมีการไหว้มีการทักทายอยู่ไกลขนาดไหนก็จะเรียกกันแล้วบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสำหรับนักเรียนอ่อนโยนสุภาพน่ารักครับแต่กับครูนั้นน่ะครูก็น่ารักครับ นะครับมีความเป็นพี่มีความเป็นน้องนะครับไปไหนมาไหนบางทีก็จะซื้อขนมของฝากมาฝากกัน ทำมาของอาหารอะไรกันก็จะเอาอาหารมาฝากกัน นะครับมีการเคารพนับถือกันมีความเป็นพี่เป็นน้องครับผมประทับใจตรงนี้เลยครับทั้งครูและนักเรียนครับ ถ้าชอบกีฬาไหนก็ชอบเล่นได้ทุกกีฬาแหละครับกีฬาประเภททีมเย็นๆก็ไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนบ้าง บาสเกตบอลก็เล่นกับเพื่อนบ้าง วอลเลย์บอลนะครับก็เล่นกับเพื่อนบ้างแต่พอตอนหลังมาก็ชอบในลักษณะที่ว่าเอ๊ะชอบม้วนตัวชอบตีลังกากระโดดลงน้ำ นะก็เลยเอ๊ะมาฝึกยิมนาสติกดีกว่านะครับม้วนหน้าม้วนหลังกระโดดม้วนอะไรต่างๆกระทั่งเข้าเรียนสถาบันพละศึกษาอาจารย์ก็บอกว่าเธอมาฝึกยิมนาสติกกันนะจะได้ส่งเข้าแข่งขัน อันนี้จากการพื้นฐานที่ว่าเราไปเล่นเราไปซ้อมอะไรมาพื้นฐานเพียงแค่ไม่จริงจังเท่าไหร่นักแต่พออาจารย์ที่สถาบันพละศึกษามาจับฝึก กับบาร์เดี่ยวบาร์คู่นะครับห่วง for exercise ต่างๆเขาก็เลยส่งเข้าแข่งขัน ก็พอจะได้บ้างนะครับได้ลงได้เหรียญในแข่งขันกีฬาพละศึกษานะครับในการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีนะครับก็คือไม่มีอะไรมากนะนอกจากการที่ว่าหนึ่งสายตรงคือฝึกซ้อมเด็กในการเล่นกีฬา และเปลี่ยนแปลงแล้วจากเด็กที่ไม่เล่นกีฬาก็ให้แกเล่นกีฬาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จะได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับแล้วก็ดูแลแกตอนเย็นๆนะครับให้แกเบิกอุปกรณ์ไปเล่นนะครับสองอีกทีหนึ่งก็คือนอกจากดูแลเด็กการเล่นกีฬาแล้วนะครับบางทีเด็กมีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับครอบครัวบ้างแกก็จะมาปรึกษามาถามนะครับว่ามีปัญหาแบบนี้เป็นไงเป็นไงนะครับเราก็จะแนะนำไป ปรัชญาในการทำงานคติคตินะครับประจำตัวก็คือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับเมื่อทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะดีขึ้นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันมีปัญหาทั้งนั้นนะครับอันนั้นเมื่อมีปัญหาเราก็ต้องแก้ไปเรื่อยในชีวิตคนเรานั้นน่ะต้องพบกับปัญหามาเรื่อยๆนะครับเมื่อเราล้มเราก็ต้องลุกขึ้นสู้กับปัญหานะครับฉะนั้นถ้าวันนี้เราทำดีที่สุด วันนี้ ทำอะไรทำให้จริงจัง ความสำเร็จจะมาแน่นอนนะครับความสำเร็จนั้นไม่พ้นความพยายามหรอกครับผมเลยมีคติเตือนใจว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับและความสำเร็จนั้นต้องมาจากความพยายามครับ ถ้าเกิดความภูมิใจก็คือถ้ามาสายผมนี่ก็คือเรื่องกีฬาครับ การที่ฝึกเด็กให้เล่นกีฬา และเด็กไปแข่งขันได้รางวัลกลับมา เด็กมีความภูมิใจ ผมเป็นครูผู้ฝึกสอนก็มีความภูมิใจนะครับนี้เด็กก็จะย้อนมาหาก็จะบอกว่า ผมได้เหรียญได้รางวัลมาเพราะคุณครูฝึกผมมาครับ ถ้าบทบาทนะตอนนี้ขอพักแป๊บหนึ่งพักนิดหนึ่งนะครับคือขอพักผ่อนหน่อยหลังจากที่อยู่กับงานมาหลายสิบปีแล้วนะครับพอพักสักครู่หนึ่งพักสักพักหนึ่งก็อาจจะมีอะไรบ้างที่อาจจะช่วยเหลือสังคมสักหน่อยหนึ่ง นะครับขอเวลาคิดสักนิดหนึ่งว่าบทบาทหลังเกษียณนอกจากพักผ่อนแล้ว ก็อาจจะทำอะไรที่ช่วยเหลือสังคมสักหน่อยหนึ่งครับ
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ใดๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพราะวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ ตรงนี้ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้ โอ้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป วันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ